สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโจทย์เกี่ยวกับสมบัติเชิงกลของสาร ความเค้น ความเครียด และโมโนลัส โจทย์ของเรานะคะมีอยู่ว่า นำลวดโลหะซึ่งมีพื้นที่หน้าตัด สิบ ยกกำลังลบสี่ ตารางเมตร มาถ่วงตุ้มน้ำหนักซึ่งมีมวล หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า กิโลกรัม แล้ววัดความเครียดของเส้นลวดได้ผลการทดลองดังกราฟ อยากทราบว่าค่าโมดูลัสของยังมีค่าเป็นเท่าไร สูตรยังโมดูลัสนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ส่วนความเครียดเท่ากับ F ส่วน A ส่วนเดลต้า L L ศูนย์ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาหาความดัน ความดันก็จะเท่ากับ M เท่ากับ M ส่วนความเครียด เท่ากับเดลต้า Y ส่วนเดลต้า X เดี๋ยวเราก็จะให้จุดนี้ค่ะ จุดนี้นะคะ จุดนี้กับจุดนี้ค่ะ จุดนี้จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด กับ เก้า จุดนี้จะกลายเป็น ศูนย์จุดสาม กับ สาม อันนี้เราจะให้เป็น x สอง ค่ะ ส่วนนี้เราจะให้เป็น y สอง อันนี้จะเป็น x หนึ่ง อันนี้จะเป็น y หนึ่ง ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาแทนค่านะคะ y สอง เราคือ เก้า ค่ะ ส่วน y หนึ่ง เราคือ สาม ส่วนด้วย x สอง คือ ศูนย์จุดเจ็ด x หนึ่ง คือ ศูนย์จุดสาม เท่ากับ ลบกันค่ะ ก็จะได้ หก ส่วน ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ สิบห้า กิโลกรัม ความเครียดนะคะ ความเครียดจะไม่มีหน่วย แต่ที่ใช้หน่วยกิโลกรัม เพราะว่าเป็นมวลค่ะ ใช้หน่วยของมวล ใช่ หลังจากนั้นพอเราได้ค่าความดันแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาหาความ มาหาค่าโมดูลัสค่ะ จากสูตรเลยนะคะ R เท่ากับปึ๊บปึ๊บเท่ากับ F ส่วน A ส่วนด้วยเดลต้า L ส่วน L ศูนย์ F ส่วน A เท่ากับ เราให้ค่า F ส่วน A มีค่าเท่ากับ mg ใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนไปเลยค่ะ M ไม่ใช่ค่ะ F เท่ากับ ma เราก็จึงให้เป็น ma ส่วนด้วย A ส่วนค่าเดลต้า L ส่วนด้วยเดลต้าศูนย์ มันมีค่าเหมือนกันกับ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจึงให้เป็น หนึ่ง ส่วนความเครียด หลังจากนั้น หนึ่ง ส่วน M ตัวนี้กับความเครียดตัวนี้มีค่าเท่ากับตัวนี้ใช่ไหมคะ ที่เราหาไปเมื่อกี้ จึงได้เป็น M ส่วน M ส่วนความเครียดก็คือ slope ใช่ไหมคะ ก็จะได้ slope S L O P E คูณด้วย G ส่วนด้วย A หลังจากนั้นเราก็แทนค่าค่ะที่เราหาได้จะเท่ากับความชันที่เราหาได้เมื่อกี้คือความชันนะคะ ไม่ใช่ความดัน ความชันที่เราหาได้เมื่อกี้คือ สิบห้า คูณกับ เก้าจุดแปด ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังสี่ แล้วก็กดเครื่องคิดเลขค่ะ สักครู่นะคะ กดเครื่องคิดเลขนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสี่เจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังหก นิวตันต่อตารางเมตร นี่ค่ะ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ